礼拜二好 <coughs> สวัสดีวันอังคารค่ะ คราวนี้มาต่อกันที่ E P สิบสี่ 日常生活中文使用的句子 ประโยคภาษาจีนที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน มาฝาก ห้า ประโยคเหมือนเดิมนะคะ E P ที่ สิบสี่ นี้มี ห้า ประโยค ตั้งแต่ประโยคที่ หกสิบหก ถึง เจ็ดสิบ นะ ประโยคที่ หกสิบหก พูดว่า我得赶紧走我得赶紧走ประโยคนี้แปลว่าฉันต้องรีบไปแล้ว เขียนพินอินว่า W O เสียงสามหัว เตย D I เสียงสามเตย G A N เสียงสามกัน J I N เสียงสามจิน Z O U เสียงสามโจหัวเตยกันจินโจเวลาอ่านต้องอ่านอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่อ่านหัวเตยกันจินโจอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องอ่านอีกครั้งนึงว่าหัวเตยกันจินโจฉันต้องรีบไปแล้ว ต่อเลยนะประโยคที่หกสิบเจ็ด你今天会回来的晚吗วันนี้เธอจะกลับมาดึกไหม เขียนพินอินว่า N I เสียงสามหนี今天 J I N เสียงหนึ่ง T I N เสียงหนึ่ง今天会 H U I เสียงสี่会回来 H U I เสียงสอง L A I เสียงสอง回来的 D E ไม่มีเสียงหวาน D W A N เสียงสามหวานมา M A ไม่มีเสียง你今天会回来的晚吗วันนี้เธอจะกลับมาดึกไหมป้าอ่าต่อไปประโยคที่หกสิบแปด几点回来几点回来ประโยคนี้แปลว่ากลับมากี่โมง J I เสียงสาม D I N เสียงสาม几点回来 H U I เสียงสอง L A I เสียงสอง回来几点回来กลับมากี่โมง ต่อนะคะประโยคที่หกสิบเก้า大概七点左右大概七点左右ประมาณทุ่มหนึ่ง D A เสียงสี่ G A I เสียงสี่大概七 Q I เสียงหนึ่ง七点 D I A N เสียงสาม点左右 Z U O เสียงสาม Y O U เสียงสี่大概七点左右ประมาณทุ่มหนึ่งประโยคสุดท้ายประโยคที่เจ็ดสิบบอกว่า อะไรเอ่ยฟั่นเหอใต้เลอมาฟั่นเหอใต้เลอมา เอาข้าวกล่องไปหรือยัง เอาข้าวกล่องไปหรือยังฟั่นเหอใต้เลอมา F A N เสียงสี่ฟั่นเหอ H E เสียงสองเหอฟั่นเหอใต้ D A I เสียงสี่ใต้เลอ L E ไม่มีเสียงเลอมา M A ไม่มีเสียงมาฟั่นเหอใต้เลอมา เอาข้าวกล่องไปหรือยัง โอเคค่ะ วันนี้ก็เอามาฝากครบ ห้า ประโยคสำหรับใน E P ที่ สิบสี่ นะคะ ขอบคุณที่รับชมและฟังสำหรับ E P สิบสี่ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะใน E P สิบห้า